สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะคะ <laughs> พบกันใน Facebook ส่วนตัวเนาะด้วยขออภัยในความผมเดนะคะ ทานอาหารเสริมเยอะไปหน่อยผมเลยเดเห็นไหมทุกคนนะคะ ทุกคนปุ้ยเคยคิดว่านะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยที่ ใครว่าอาหารเสริมไม่สำคัญปุ้ยเคยคิดว่าอาหารเสริมไม่สำคัญนะคะ เราไม่เคยคิดนึกถึงเรื่องตรงนี้เลย เราคิดว่าเฮ้ยเราอะอายุยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะดูอาการคนขาดโปรตีนเนาะ อาการคนขาดโปรตีนเนาะ ขาดโปรตีน เป็นยังไงนะคะ ปุ้ยเคยคิดว่าเฮ้ยไม่สำคัญเลยเอาตัวปุ้ยอะเคยคิดว่า ไม่สำคัญเลย อาหารเสริมไม่สำคัญใดๆทั้งสิ้นกับชีวิตปุ้ยเลยนะคะเคยคิดอย่างนี้แล้วทำไมรู้ไหมทุกคน สิ่งที่ปุ้ยได้รับมาจากการที่เราไม่สนใจอาหารเสริมอะ คือผิวแห้งมาก ผิวแห้งมาก ผมแตกปลายมาก ผมแห้งกรอบเป็นไม้กวาดเลยทุกคนนะคะ ผมแห้งกรอบเป็นไม้กวาดแล้วก็ เป็นแผลแล้วหายช้า เล็บเหลือง เล็บเหลืองมากๆนะคะ แล้วก็ปากแห้ง ปากแห้งคอแห้งเพราะว่าปุ้ยไม่ชอบกินน้ำเปล่าไงชอบกินเป๊ปซี่เนี่ยอย่างขนาดหนาวๆอย่างเงี้ยปุ้ยก็กินเป๊ปซี่นะเมื่อก่อนนะไม่เคยนึกถึงเรื่องสุขภาพเลยนะคะ กินข้าวกันทุกคนนะคะ จริงๆ คือเมื่อเช้าว่าปุ้ยกินอาหารเสริมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะมีคนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นเดี๋ยวนี้สวยขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจากที่เคยแบบหลังใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแขนใหญ่ขาใหญ่อะตอนนี้ก็แบบ มีแต่คนทักว่าตัวเล็กตัวนิดเดียวตัวกระจึ๋งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วอาหารเสริมมีความสำคัญต่อร่างกายมากๆนะคะทุกคน อะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราแบบว่าอันนี้มันถูกกับชีวิตเรา ถูกกับการใช้ชีวิตเราง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ต้องมีผลในระยะยาวว่ามันสำคัญมันไม่มีผลเสียในระยะยาวทุกคนหาอาหารเสริมที่ดีๆต่อร่างกายนะคะ ทุกคนเนี่ย สมมติว่าเราอะขาดโปรตีนอะผมจะร่วง ถ้าขาดโปรตีนนะผมร่วงหิวบ่อย กินอะไรก็ไม่อิ่มเหนื่อยเพลียง่วงหนะหาวนอนตลอดเวลา แล้วก็ เล็บก็เหลืองผมก็ร่วงจริงๆทุกคนแล้วก็ เบื่อ เป็นแบบหงุดหงิดง่ายเบื่อง่ายเหมือนคนวัยทองทุกคนแล้วก็กระดูกเปราะง่ายนิดหน่อยก็เจ็บนิดหน่อยก็ช้ำชนอะไรก็ช้ำนะทุกคนจริงๆแล้วแบบโปรตีนอะถ้าเราได้รับโปรตีนจากพืชอะเป็นธัญพืช 100% นะก็จะมีแต่ บำรุงร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่ถ้าเราทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มันก็ ความย่อยอ่ะมันยากนะคะ มันไปสะสมอีก บางทีมันก็มีไขมันจากโปรตีนสัตว์นะทุกคน คือกว่าเราจะเคี้ยว เราเคี้ยวละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างเนอะ ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ กว่าจะย่อยเข้าไปนะ กว่าน้ำย่อยจะออกมาทำงาน กว่าจะเขาจะดูดซึมนะคะ ระหว่างที่ย่อยเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนให้เรา เปลี่ยนเป็นเอนไซม์ให้เรา เพื่อที่จะไปใช้พลังงานเป็นกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอะ มันย่อยได้ 100% ให้เราไหม ก็ไม่รู้ แต่ถ้าวันไหนเราหงุดหงิด เราเครียด เราเครียดกับงาน เรานอนไม่หลับ แดดร้อน อารมณ์เสีย เนี่ย ระบบการย่อยเขาก็ไม่ทำให้เรานะ นะคะ เพราะฉะนั้นควรหาอาหารเสริมที่แบบว่าย่อยง่ายๆทุกคน กินข้าวกัน กินข้าวกับปลาเค็มเช้าเนี้ย <laughs> วันนี้ไม่ได้มา ชงกาแฟให้ดูนะ กินไปแล้วเมื่อเช้าตอนสวดมนต์นะคะ เมื่อเช้าตื่นเช้า เมื่อเช้าตื่นเช้า แล้วก็ สวดมนต์ อาบน้ำ หุงข้าวไปใส่บาตรนะคะ อันนี้เลยมานั่งกินข้าวทุกคนดู <laughs> ทุกคน การลดความอ้วนไม่ใช่การอดอาหารนะทุกคน ถ้าอดอาหารจะทำให้ ระบบเผาผลาญของเราอะพัง พังแล้วก็อ้วนขึ้น หิวบ่อย หิวจุกหิวจิก ปุ้ยเคยผ่านจุดนี้มา เราอะคิดว่า การไม่กินข้าวทำให้เราผอม เราก็ไปกินขนมปังแทน กินผลไม้แทน กินนมจืดแทน จริงๆแล้วเชื่อไหมว่ากินข้าวแบบเนี้ย เช้ากลางวันเย็นอะให้เราอิ่มเป็นมื้อๆไปอะ ยังอ้วนไม่เท่าที่เราไปกินแบบน้ำผลไม้ ผลไม้ ขนมปัง ขนมจุกจิก เนี่ยจริงๆทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดหุ่นอะ ต้องดู ถ้าเราจะลดหุ่นอะ ต้องดูไอ้นี่ทุกคน ดูเรื่องของ ระบบเผาผลาญของเราให้มันดีนะคะ ดูเรื่องการออกกำลังกาย คุมอาหาร ไม่กินหวานมัน ผลไม้สุกอะไรอย่างเงี้ย อย่ากินเยอะนะคะ ปุ้ยเคยคิดไง เคยลดความอ้วนด้วยการที่ว่าไม่กินข้าว ว่าไงลูกสาว cotton bud อยู่ในนี้ กินไอ้นี่ไหม กินโปรตีนอวดไหม กินโปรตีนอวดทุกคนไหมนะคะ ทุกคน เด็กกินได้นะโปรตีนอะ เพราะว่าเป็นโปรตีนพืชนะคะ ไม่มีผลต่อใน ตับไตไส้พุงเลย ไม่มีผลในระยะยาวต่อ ไต มีคนถามว่ากินไปเยอะๆ กินไปนานๆ ไตจะพังไหม ไม่พังค่ะ ถ้าจะพังนายแพทย์เปี่ยมโชคพังก่อน เพราะกินวันละ 14 แคปซูลมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปุ้ยเพิ่งมากินปีเดียวไม่พังค่ะ แล้วปุ้ยก็กินไม่ถึง 14 ด้วย ปุ้ยกิน 5-6 แคปซูลต่อวันนะคะ แต่เมื่อเช้ากินไป 2 แคปซูลแล้วนะคะ โปรตีนธรรมดา 1 พัด 1 เป็น 2 เนาะ แล้วเดี๋ยวก็กลางวันอีก 1 เป็น 3 บ่ายอีก 1 เป็น 4 ก่อนนอนอีก 1 ก่อนนอนอีก 2 เป็น 6 5 6 ใช่ไหม ใช่ปะ 4 5 6 <laughs> นับเลขไม่ถูก <laughs> กินข้าวกันทุกคน วันนี้มาโชว์กินข้าวนะ วันนี้ไม่ได้โชว์ชงนะ เมื่อเช้าชงใส่แอป TikTok ไปแล้วนะคะทุกคน เนี่ยทุกคน เมื่อเช้าคุยกับแม่ แม่บอกว่า ตั้งแต่กินโปรตีนมา ผิวลื่นมาก แม่ไม่เคยผิวลื่นแบบนี้มาก่อนเลย ลูบเข่งลูบแขนลูบขาแล้วผิวลื่นมาก แม่ชอบ ผิวตัวเองที่ว่า มันใส มันเนียน แล้วมันลื่นมาก นี่ขนาดแม่กินแค่ตัวเดียวนะ แม่กินตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แม่ไม่ได้กินกาแฟ ไม่ได้กินพัด ไม่ได้กินเจน ไม่ได้กินโกซี ไม่ได้กินน้ำหยดเลย แม่กินตัวนี้ตัวเดียว แม่ยังบอกว่า ผิวใส ผิวลื่น แล้วก็หน้าขาวมาก แม่ปุ้ยหน้าขาวมากจริงๆ ด้วยน่าจะด้วยที่ความเขาไม่ได้ทาครีม เขาไม่ทาครีมนะคะ ก็ใช้แต่สบู่ แล้วเขามากินโปรตีนอ่ะ เนี่ย หน้าแม่โคตรใสอ่ะ จริงๆทุกคน วันนั้นคอวิดีโอไลน์มา คอไลน์มา ซึ่งแม่เขาทำไม่ค่อยเป็นหรอก นานๆพ่อเขาจะโทรไลน์มาที แม่เขาก็มีไลน์แต่แม่เขาทำไม่เป็นนะคะ พ่อเขาก็ทำไม่เป็นหรอกหลานสอน เนี่ยแหละเนาะ แล้วถ้าคิดดูสิ ถ้ายุคเราอะ ลูกจะไปถึงระดับไหนก็ไม่รู้นะ ถ้าเราแก่ นี่ขนาดยุคเรามีไลน์พ่อแม่เรายังเล่นไม่เป็นเลยเนาะนะคะ ทุกคน <laughs> ลูกสาวกินโปรตีนอวดคนดูไหม กินนะคะ โปรตีนตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่อง บำรุงสมองให้เด็กมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนออนไลน์นะคะ มีความกระตือรือร้นที่อยากเรียนออนไลน์ มี ทำให้เราอะมีความจำที่ดีขึ้น มันจะมีกรดอะมิโน 18 ชนิด ที่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ที่จะอยู่ใน1แคปซูลทุกคน ร่างกายเราอะจริงๆแล้วอะเราต้องได้รับกรดอะมิโน20 ชนิดขึ้นไป ร่างกายเราอะกินเข้าไป รับเข้าไปสร้างเองอะไรเองคือ2กินยังน้ำพร้อม และอีก18อะทุกคน อีก18อยู่ในเม็ดนี้1เม็ดนะคะ เดี๋ยวลูกสาวจะกินให้โชว์ให้ดูนะทุกคน เนี่ยเป็นโปรตีนคือเด็กเด็กลูกปุ้ย กี่ขวบน้อง
7 ขวบค่ะ
7 ขวบทานได้นะคะ ทานได้ยังไงทานได้1แคปซูลแล้วก็กลืนเข้าไปเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็นเจลที่ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ สกัดนะคะ เป็นเจลที่ทำมาจากข้าวเหนียว ซึ่งไปแตกตัวแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีสะสมในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริง ถ้ามันเป็นสารสะสมเนี่ย ปุ้ยจะไม่ให้ลูกปุ้ยกินนะ แทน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 
อะไรของมัน
<laughs> มากินให้ทุกคนดู นี่ทุกคนดูนะ ลูกสาวกินแล้ว แมลงวันมาตอมปลาเค็ม <laughs> วันนี้แอปหาแอปไม่เจอ หาแอปไอ้ตุ๊กตาไม่เจอนะคะ ทุกคน
เลหน้าสดใส
หน้าสดใช่ วันนี้หน้าสดนะคะ เห็นไหม แล้วเห็นความที่ปุ้ยเป็นสารสเตียรอยด์ไหม ปุ้ยแพ้สารสเตียรอยด์นะ แล้วก็ปุ้ยก็เคยเป็นฝ้าตรงนี้ทุกคน เนี่ย ปุ้ยได้โปรตีนตัวนี้ที่ทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำปุ้ยหายไปเยอะเนี่ย1 ปีนะ ใช้ระยะเวลา1 ปีนะคะทุกคน
ยกลงไปเลย
ใช่ ดีมากๆ ฝ้าก็หายแล้วก็ รอย รอยด่างดำจากที่แพ้สารสเตียรอยด์ทุกคนสิวขึ้นเยอะมากแล้วทำไมรู้ไหมขึ้นแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นมันไม่ยุบเป็นสิวหัวหนองหัวแข็งบีบไม่ได้มันไม่มีหัวให้บีบปุ้ยก็ต้องไปแบบคอยบีบให้มันหัวมันออกทุกคนจริงๆมันก็เลยเป็นรอยช้ำอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆนะคะฝ้ากระจุดด่างดำดีขึ้นมากๆยังเป็นรอยแบบว่าเห็นไหม1 ปีใช้ระยะเวลาในการให้ตัวเองดูดีขึ้น1 ปีนะคะ
มีคนดู0
อย่า
ล้านคน
<laughs> มันไม่ขึ้นแม่ให้อะสิเนี่ยขนาดเอา
นี่ไงนี่นี่
โทรศัพท์ลูกชายมาดูนะ มันไม่ขึ้นให้เลย
นี่
เวิร์ดแมวเหมียว สวัสดีค่ะ ทุกคนจริงๆนะใครสนใจนะ อยากกินอะไรกินข้าวกับปลาเค็มค่ะ
ปลาทู
วันนี้ ปลาเค็มปลาทูเค็ม นะคะใครสนใจนะมาเป็นแบบว่าเฮ้ยอยากมีรายได้อยากมีหุ่นที่ดีอยากรักษาสุขภาพที่ดีนะเข้ามาทักทายกันได้นะคะปุ้ยเป็นตัวแทนที่อยู่อู่ทองนะ คะทุกคนเดี๋ยวเบาเสียงก่อน เมื่อเช้ากินไปแล้วนะเมื่อเช้ากินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งนะคะก็ยังได้พลังงานที่ดีอยู่เราจะยังไม่กินแก้วที่2เราอาจจะไปกินตอน 11 โมงหรือเที่ยงนะคะแล้วก็ หรือจะกินอีกทีตอนบ่าย 2อะไรเงี้ยคือตอนนั้นจะเริ่มหิวบ่าย 2บ่าย 4เนี่ยจะเริ่มหิวแล้วบ่ายๆจะเริ่มหิวเราก็ต้องทุกคนถ้าสมองขาดพลังงานอะ หยิบโปรตีนมากินเลยเขาจะให้ความบำรุงสมองจริงๆถ้านึกอะไรไม่ออกคิดอะไรตื้อๆสมองเบลอวันนี้แบบหัวสมองไม่แล่นเลยอัดไปเลยนะจ๊ะน้องฝันนะอัดไป8แคปซูลต่อวันทุกคนเขาบอกว่าโหพี่ หนูนะพร้อมมากเลยพร้อมเรียนรู้มากเลยพร้อมเติบโตมากแล้วบอกโอ้โหจัดไป น้องกินเก่งมากกินกาแฟทีบางที2ซองหิวมากินข้าวกันหนูก็หิว แล้วก็ น้องมาปรึกษาว่าอยากมีหน้าอก อยากมีหน้าอกทีนี้ ปุ้ยก็เลยบอกว่า บางคนน่ะ กินโปรตีนพัดน่ะกินโปรตีนพัดแล้วหน้าอกขึ้น โหกิน16แคปซูลสุดยอดมากหนูกินไม่ถึงเลยค่ะ เนี่ยทุกคนขนาดเป็นพยาบาลน่ะเป็นพยาบาลเขาจะรู้ใช่ไหมว่า น้องฝันหนูไม่ทำ <laughs> ทุกคนเนี่ยขนาดเป็นพยาบาลน่ะพี่พรก็เป็นพยาบาลเนาะ แล้วนายแพทย์อ่ะยังมาทานอาหารเสริมตัวนี้เลยทุกคนคิดดูสิว่ามันปลอดภัยขนาดไหนมีทั้งทนายความ มีทั้งวันนั้นปุ้ยดูนะเป็นทหารหญิงอ่ะเขายังกินเลยคิดดูสิผู้ที่แบบว่า เนี่ยคนที่เป็นพยาบาลเป็นพยาบาลเป็นนายแพทย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยระดับสูงๆเงี้ยเขาต้องดูแล้วใช่ไหมว่าระยะยาวมันเป็นยังไงมันดีต่อสุขภาพจริงไหมเขาต้องศึกษามาก่อนใช่ไหมไม่ไก่กานะโปรตีนที่ปุ้ยกินอยู่ไม่ไก่กาทุกคน แต่คนที่ไม่กล้ากินไม่เปิดใจเขาจะไปฟังหมอมากกว่าคนที่ไม่เปิดใจไม่กล้ากินอุ้ยมันมีสารหรือเปล่ามันจะมีสะสมไตมันจะนู่นนี่ไม่มีจ้ะคนที่ไม่เปิดใจคือเขาจะ ไม่รู้ข้อเท็จจริงของเราเป็นโปรตีนพืชที่บำรุงร่างกายจริงๆไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่ผอมได้เพราะอะไรเพราะว่าระบบไฮโดรไลซ์จากถั่วเนี่ยที่เขาไปทำให้เราอะ กระตุ้นเรื่องระบบเผาผลาญทำให้มันร้อน ทำให้มันร้อนแล้วทีเนี้ยไขมันส่วนเกินใส่ไขมันที่มัน เรากำจัดได้ยากอะนะก็จะค่อยๆทยอยแบบว่าละลายหายไปถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณจะต้องใจเย็นมีกล้ามเนื้อไหมไม่ค่อยมี <laughs> แต่ถ้าอยากมีกล้ามเนื้อต้องออกกำลังกายค่ะ ถ้าอยากมีกล้ามเนื้อต้องออกกำลังกายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นห้ามใจร้อนถ้าไม่ออกกำลังกายห้ามใจร้อนนะถ้าทุกคนบอกว่าไม่เห็นผลคือคนใจร้อนนะคะทุกคนเห็นผลไหมเห็นผลเห็นผลเป็นภาษาอะไรถามว่าโปรตีนของปุ้ยเห็นผลไหมเห็นผลค่ะในเรื่องอะไรเรื่องของหุ่นถ้าคุณออกกำลังกายจะได้หุ่นถ้าคุณไม่ออกกำลังกายจะได้เรื่องสุขภาพทีนี้จะมีคนถามว่า มัน ทำไมกินแล้วมันหายอะ เป็นโรคไทรอยด์ก็หาย ลมพิษก็หายภูมิแพ้ก็หายเพราะอะไรเพราะว่า เราให้คุณกินกับการออกกำลังกายใช่ไหมใครที่ไม่ออกกำลังกายแล้วไปหาหมอหมอก็จะบอกว่าให้ออกกำลังกายบ้างนะเพื่อที่จะให้เลือดสูบฉีดนู่นนี่นั่นร่างกายแข็งแรงอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น การที่เรามีโปรตีนดีๆควบคุมไปกับการที่เราไม่กินอาหารหวานนะคะต้นเหตุสาเหตุทุกโรคในร่างกายเกิดมาจากเรากินหวานนะคะทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นก้อน ซีสอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาเรียกอะไรนะการที่เราเป็นเนื้องอกในมดลูกอ่ะมันไม่ได้เกิดจากสารอะไรที่มันอยู่ ในร่างกายเรานะเกิดจากสารที่ เรากินเข้าไปแล้วมันเกินพอมันเกินปุ๊บร่างกายเอาออกไม่ได้แล้วมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราเองก็คือพวกน้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบนมสัตว์น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอาหารหวานขนมหวานนะคะ โม้เสร็จแล้วเราไปกินข้าวดีกว่าขอบคุณทุกการรับชมนะบ๊ายบาย <laughs> มาไวไปไวจะกี่โมงแล้ว เดี๋ยวไปทำงานนะคะอ๋อ 7:30 แล้วนะคะวันจันทร์แห่งชาตินะคะเราไปทำงานที่เรารักกันนะคะสวัสดีค่ะ ปิดตาวิไลเดี๋ยวเขาจะมีดราม่า